สวัสดีแฟนช่อง Shortcut Red Devil ข่าวสั้นปีศาจแดงกับช้างน้อยครับผม เพิ่งเจ็ดนัดเรื่องว้าวุ่นแฟนแมนยูกับความหวังพังสลายชีวิตของเด็กผีในฤดูกาลนี้ หนึ่ง ความหวังลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกหมดไปอย่างรวดเร็วตั้งแต่เดือนสิงหาคมก่อนความหวังลุ้นติดท็อปโฟร์จะถูกกระทืบจนแหลกสลายคาตีนตามมาหลังผ่านไปแค่เจ็ดนัดเท่านั้น สอง คุณพี่ๆผู้ใจร้ายล้อเลียนถากถางและสับหลอกหยอกกันอย่างสนุกสนานและไม่มีความปราณีเกือบทุกสัปดาห์ สาม หงุดหงิดกับการตัดสินของท่านตุลาการคุณภาพบัดซบสนามเกือบทุกนัดครั้นจะเรียกร้องความยุติธรรมบ้างก็ไม่ได้เพราะในโลกนี้มีแฟนบอลเพียงทีมเดียวที่ได้รับอนุญาตให้เรียกร้องความยุติธรรม สี่ ดูบอลแล้วเกิดอาการเหน็ดเหนื่อยท้อแท้และซึมเศร้าแถมใจมันตุ้มตุ้มต่อมต่อมและหลอนทุกครั้งที่คู่แข่งยิงตรงกรอบ ห้า กลางสัปดาห์ก็คิดมากนอนไม่หลับกระสับกระส่ายกระวนกระวายและประสาทแดกด้วยกลัวว่าทีมรักตัวเองจะต้องกลับไปเตะฟุตบอลในคืนวันพฤหัสอีกครั้งนี่คือสถานการณ์แฟนผีในวันนี้ Shortcut Red Devil